วันนี้ก็ได้ไปกราบ ขอศีลขอพรหลวงปู่ ได้พาชุด พระมหาที่ท่านยังไม่เคยมาก็เลยพาไปกราบหลวงปู่ ซึ่งพระท่านก็ถาม ถามว่า ถ้าตั้งใจบวชตลอดชีวิตแล้วจะรักษา การประพฤติพรหมจรรย์ให้ได้อยู่ตลอดชีวิตนี่ทำยังไง คำตอบของหลวงปู่นี่คือ สั้นๆแต่ได้ความหมาย คือไม่ต้องให้ใจเราไปยุ่งเกี่ยวกับทางโลก ก็อยู่ได้แล้วก็คือ ปล่อยใจของเรา คุ้นอยู่กับความสุขความสงบนั่นเอง เราเป็นสมณะเป็นสมณะแปลว่าผู้สงบก็ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางเรื่อง ที่ทำเกี่ยวกับ ฆราวาสคฤหัสถ์หรือว่าเกี่ยวกับทางโลก หลวงปู่ท่านสรุปคำง่ายๆก็คือ ไม่ทำใจให้ยุ่งเกี่ยวกับทางโลก ให้เอาแต่ทางธรรมอย่างเดียว ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สันติปรมังตโปติติขาความอดทนขันติปรมังตโปติขาความอดทน เป็นตบะอย่างยิ่งท่านก็บอกว่าให้ใช้หัวข้อธรรมนี่แหละ ให้มีความอดทน อดทนอดกลั้น เราก็จะผ่าน เรื่องราวต่างๆนั้นไปได้ เพราะว่าถ้าเราไป ไปหมกมุ่นไปคุ้นคิดไปคุ้นคิดไปพิจารณาตอกย้ำ ใจเราก็จะไม่ไปไหนนะคือมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเราใจเราปล่อยวาง เดี๋ยววันเดี๋ยวคืนผ่านวันผ่านคืน ซึ่งมันไวมาก เดี๋ยวผ่านวันผ่านคืน ต้องทำ สร้างบารมีทำบุญสร้างบารมีแข่งกับเวลา ทุกวินาทีของฉันมีคุณค่า สร้างบุญตลอดเวลาให้สมเกิดมาชาตินี้ ต้องต้องทำอย่างนั้นนะมันถึงจะ เอาชนะถึงจะ เกิดมาในชาตินี้แล้วเรา ยิ่งได้บวชนะเป็นหนทางเส้นทางตรง ไม่อ้อมค้อมก็คือมันไม่ต้องไปหลงทาง คือฆราวาสเนี่ยมันยังหลงทางอยู่ กว่าจะกลับคืนมาหาสู่พระธรรมได้ กว่าจะได้ลิ้มรสของพระธรรม ความสุขความสงบได้ ผ่านการ พลัดพรากผ่านการเสียอกเสียใจผ่านการความทุกข์นะผ่านความทุกข์มาเยอะ ทุกข์ต้อง ระแวงสงสัยทุกข์ต้องมีการประหัตประหารเข็นฆ่ากันคือว่าทุกอย่างล้วนแต่ เป็นความทุกข์ที่เกิดจาก จากใจที่ไปยุ่งเกี่ยวกับกับทางโลกนั่นเอง หลวงปู่ท่านสรุปให้ฟังง่ายๆนะ ทางฆราวาสท่านจึงจึงบอกว่าเป็น เป็นหนทางของความทุกข์เป็นทางรกชัด คำว่ารกชัดก็คือมัน มันเหมือนกับป่าที่มันไม่มีที่สิ้นสุด เราเดินเข้าป่าไปแทนที่จะเป็น ถนนหนทางให้เดินง่ายๆมันมันยิ่งเข้าไปมันยิ่งรก ป่าที่ไม่มีทางเดินที่ไม่มีคนเดินเนี่ยมัน มันมีทั้งขวากหนามทั้ง สารพัดอย่างนะที่อยู่ในป่า ในป่านั้น มันต้อง ตัดกิ่งแผ้วถางทางกว่าจะตัดกิ่งแผ้วถางทางได้ก็ใช้เวลา แต่ถ้าเรารู้ทางหนทางอยู่แล้วมีหนทางอยู่แล้ว เราเดินไปได้เลยเราไม่ต้องไปแผ้วถางทาง แต่ถ้าใจเรายังขุ่นมัวใจยังหมกมุ่น ใจยังเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสอยู่ มันก็จะยังไม่จบนะก็คือมันมันยังมีความ มีความรกชัดนะท่านใช้คำว่าความรกชัดของใจ ดังนั้นต้องปล่อยวางใจของเรา ให้ใจของเราสงบ